ซ้อแจ๋ว หญิงสาวสุดสวยในหมู่บ้าน คบกับบักอู หนุ่มสุดฮอตที่เป็นที่หมายปองของสาวๆ แถมยังมีนิสัยเจ้าชู้ ทำให้ซ้อแจ๋วเสียใจอยู่เป็นประจำ ซ้อแจ๋วได้มาระบายความในใจให้เพื่อนๆฟัง ด้วยความเศร้าเสียใจ ด้วยความที่เพื่อนอยากให้ซ้อแจ๋วหายเศร้า จึงชวนไปหาที่พึ่งทางใจ ที่สำนักพักใจของพ่อหมอปากแดง เมื่อไปถึงซ้อแจ๋วจึงเล่าเรื่องราวให้ฟังทั้งหมด พอหมอได้ฟังดังนั้นจึงได้บอกให้ซ้อแจ๋วปล่อยวาง แต่ทันใดนั้นซ้อแจ๋วบอกว่ายังรักบักอูสุดหัวใจ อยากให้บักอูมีซ้อแจ๋วเพียงคนเดียว อยากจะให้พ่อหมอช่วยหาวิธีให้บักอูกลับมาหน่อย พ่อหมอจึงได้ปิ๊งไอเดียและพูดไปว่า ถ้าเจ้าอยากให้คนรักกลับมา เจ้าต้องเล่นเกมพิสูจน์รักแท้ให้ได้ก่อน เพื่อนๆและซ้อแจ๋วได้ฟังต่างรู้สึกงุนงงกับคำพูดของพ่อหมอปากแดงเป็นอย่างมาก และพ่อหมอก็บอกวิธีการเล่นเกมพิสูจน์รักแท้ไปว่า ให้ซ้อแจ๋วและเพื่อนๆเดินหลับตาข้ามสะพานไม้ โดยมีข้อแม้ว่าระหว่างทางเดินห้ามลืมตาเด็ดขาด เพราะถ้าลืมตาจะไม่สามารถเจอคู่แท้ไปตลอดชีวิต ซ้อแจ๋วและเพื่อนๆผู้ซึ่งอยากเจอรักแท้เป็นทุนเดิมอยู่แล้ว ก็ไม่ลังเลใจที่จะเล่นเกมพิสูจน์รักแท้นี้ จึงได้เริ่มเล่นเกมโดยการเดินหลับตาข้ามสะพาน เดินครั้งแล้วครั้งเล่า ทั้งเพื่อนและซ้อแจ๋วก็เดินตกสะพานกันทุกครั้ง บางคนถึงกับยอมแพ้ แต่ด้วยความที่ซ้อแจ๋วอยากได้บักอูเป็นเนื้อคู่ ซ้อแจ๋วจึงลองเดินอีกครั้ง ซึ่งการเดินหลับตาข้ามสะพานครั้งนี้ ซ้อแจ๋วเดินผ่านไปได้เพียงคนเดียวเท่านั้น เพราะเพื่อนๆที่อยู่ข้างหลังตกสะพานกันไปหมด ทุกคนต่างอึ้งและตกตะลึงกับการเดินของซ้อแจ๋วเป็นอย่างมาก เพื่อนๆจึงถามซ้อแจ๋วว่าทำอย่างไรถึงได้เดินหลับตาข้ามสะพานไปได้ ซ้อแจ๋วได้ยินที่เพื่อนถามจึงพูดออกมาด้วยรอยยิ้มว่า ฉันแอบลืมตาเดิน เมื่อเพื่อนๆได้ยินก็ไม่พอใจต่อว่าซ้อแจ๋วว่าไม่ทำตามกติกา ซ้อแจ๋วพูดไปว่าถ้าฉันทำตามกติกาฉันจะเดินผ่านสะพานไม้ไปได้อย่างไร ซ้อแจ๋วพูดด้วยรอยยิ้มและมองไปที่พ่อหมอ พ่อหมอได้ยินแบบนั้นจึงพูดขึ้นว่าที่ซ้อแจ๋วทำถูกแล้ว ทุกคนลองคิดดูสิ เพื่อความรักทุกคนยอมหลับตาและยอมปฏิเสธที่ทุกคนผ่านมา โดยไม่มองอะไรเลย เขาสั่งให้หลับตาก็ยอม และจะเดินข้ามสะพานไม้ไปได้อย่างไร ในเมื่อตาเรามองไม่เห็นทาง เวลามีความรักลองเปิดตาให้ไกล อย่าปล่อยให้ความรักทำให้ตาบอด ถึงแม้หลับตาเดินแล้วตกลงมาอีก ก็คงไม่เจ็บเท่าตกลงมาเพราะหลับตาเดิน เพราะเวลาตกเราจะรู้ว่าต้องตกท่าไหนจึงจะเจ็บน้อยที่สุด พอซ้อแจ๋วเข้าใจบทเรียนเรื่องความรักแล้ว เธอก็ไม่คิดจะง้อบักอูอีกต่อไป เพราะถ้าบักอูยังเจ้าชู้ ก็ไม่มีเหตุผลอะไรที่ซ้อแจ๋วต้องยื้อให้เจ็บใจ ผู้ชายดีๆที่พร้อมจะรักและจริงใจกับเรา ยังมีอีกมากมาย เลือกคนที่เห็นค่าและอยากเดินไปด้วยกันนานๆจะดีกว่า